สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒ ศิริเจริญ
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้จงประสบแด่ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราต้องชุกร ขอบคุณองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ให้เรานั้นได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับในการพูดคุยเรื่องราวศาสนา การพูดคุยในเรื่องราวศาสนาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าเราเนี่ย รำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการคุยเรื่องศาสนาเนี่ยเป็นการรำลึก ในบทบัญญัติพูดถึงบทบัญญัติขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ การได้ฟังเรื่องราวศาสนาเนี่ยพี่น้อง เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ การรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับมีหลายรูปแบบ และ ผลของการรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้เนี่ย พี่น้องทราบไหมว่า เราได้รับผลอะไร องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่าอาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนันกุลูบ พึงทราบเถิดว่าการรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้ ใจของเราเนี่ยสงบนิ่ง เราอาจจะคิดโน่นคิด เรื่องราวมากมาย แต่การที่เราคิดถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับใจเราจะไม่วุ่นวายพี่น้อง อัลลอฮ์จะให้จิตใจเราสงบนิ่ง เราอาจจะมีปัญหามากมายในการทำงานของเราก็ดี ในการ ใช้ชีวิตเรา เราอาจจะคุ้นคิดเรื่องราวต่างๆแต่ถ้าหากว่าเรารำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์จะให้ใจเราสงบนิ่งและจะให้ทางออกที่ดีกับเรา ให้เรามีการตักวาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แล้วกัน ให้เรามีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ มอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์อย่างจริงจังอัลลอฮ์จะให้ทางออก อัลลอฮ์สัญญากับเราไว้สิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาไว้เนี่ยพี่น้องเราจำไว้เถอะว่า อัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญาเราแน่นอน พระองค์ได้กล่าวว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยัจอัลละฮูมัครจา ใครก็ตามที่ยำเกรงต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะให้ทางออกกับเขา นะ เราเนี่ย ยำเกรงหรือเปล่าล่ะ จริงจังหรือไม่ เรามอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขนาดไหนนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะคุยกันในเรื่องมารยาทของมัสยิด การ มีมัสยิดเนี่ยนะครับ นะ ในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีได้สร้างมัสยิดนบวีเนี่ย นะ มัสยิดหลังแรกที่ท่านนบีสร้างคือมัสยิดอัลกุบะ มัสยิดอัลกุบะ หลังจากนั้นท่านนบีไปสร้างมัสยิดนบีนบวี ซึ่งมัสยิดที่ท่านนบีสร้างมาจุดประสงค์ก็เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อให้มีการละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิด ไม่ใช่เฉพาะละหมาดเท่านั้นพี่น้อง ที่นบีสร้างมัสยิดมาเนี่ยเพื่อให้มีการเรียนการสอนในมัสยิด ในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยครับท่านนบี ใช้มัสยิดเป็นสถานที่เรียนสอนสถานที่สอนบรรดาซอฮาบะห์ มีการพูดคุยในเรื่องราวศาสนา เป็นสถานที่ ที่มา ประชุมกันในเรื่องที่มันเป็นเรื่องราวศาสนาเรื่องความดีต่างๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าสร้างมัสยิดมาเพื่อ นะครับ แบ่งแยกกลุ่มนั้นกับกลุ่มนี้ไม่ใช่พี่น้อง ท่านนบีเนี่ยสร้างมัสยิดมาเพื่อที่จะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะ มีการเรียนการสอนในมัสยิด นะครับ และมารยาท ของมัสยิดเนี่ยนะครับ เวลาเราไปมัสยิดเนี่ยพี่น้อง การไปมัสยิดเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครที่ไปมัสยิด เดินไปมัสยิดเนี่ยอัลลอฮ์จะ ระหว่างก้าวที่เขาเดินไปมัสยิดเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์จะเพิ่มความดีให้1ก้าวลบความชั่วให้1ก้าว นะ อันนี้คือสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ได้ บอกถึงภาคผลของการไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด การไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยนะครับพี่น้อง พี่น้องลอง คิดดูนะครับ การละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าการศอลาตุนญะมาอะห์ฟิลมัสยิดการละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดเนี่ย จะได้ผลบุญ27เท่ากับการละหมาดที่บ้านคนเดียว นะ ได้ผลบุญ27เท่าพี่น้อง และในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนื่องจากบรรดา ซอฮาบะห์เนี่ยพี่น้อง ไปมัสยิดกันจนกระทั่ง บ้านของตัวเองเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยนบีต้องบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า ให้ไปละหมาดสุนัตที่บ้านบ้าง เพราะในยุคท่านนบีเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไปแต่มัสยิดกัน ไปละหมาดที่มัสยิดกันนบีกลัวว่าที่บ้านเนี่ยจะไม่มีการละหมาดเลยนบีจึงบอกว่า ให้ไปละหมาดสุนัตที่บ้านกันบ้างนะนบีส่งเสริมนะครับให้ละหมาดสุนัตที่บ้านพี่น้อง แต่ละหมาด ฟัรดูเนี่ยต้องไปละหมาดที่มัสยิด นะ ทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่งเสริมให้ละหมาดสุนัตที่บ้าน ท่านนบีได้กล่าวว่าลาตัจอะลูบุยูตะกุมกุบูรอน อย่าทำให้บ้านของพวกท่านเนี่ยเงียบเหงาเหมือนกับกุโบร์ จงไปละหมาดกันบ้างที่บ้านเราเนี่ย นะครับแต่สมัยนี้กลับกันพี่น้อง นะ ละหมาด ฟัดดูที่บ้านซะส่วนใหญ่ พี่น้องลองฟังหะดีษบทนี้นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ อับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมเป็นคนตาบอดพี่น้อง เป็นคนตาบอด ไปขออนุญาตท่านนบีไปบอกกับยารอซูลุลลอฮ์ ฉันเนี่ยนะครับไม่มีคนนำทางฉันไปมัสยิด เขาคนตาบอด ไปบอกกับท่านนบีว่าไม่มีคนนำทางฉันไปมัสยิดฉันขออนุญาตละหมาดที่บ้านได้ไหม อันนี้คนตาบอดนะพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับซอฮาบะห์ท่านนี้ว่า แล้วหูของท่านได้ยินไหม ได้ยินเสียงอาซานที่มัสยิดไหม ซอฮาบะห์ท่านนี้บอกว่าได้ยินครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับซอฮาบะห์ท่านนี้ว่าถ้าหูยังได้ยินก็ต้องไปละหมาดที่มัสยิด พี่น้องลองดูความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด นะ มารยาทในการไปมัสยิดเนี่ยพี่น้อง นะครับการไปมัสยิดดีไหมดีแต่เราควรมีมารยาทในการที่ไปมัสยิดนะครับ นะไม่ใช่ไปถึงมัสยิดแล้วก็ ไอ้รถเสียงดังๆเนี่ยขับให้มันดังยิ่งไปใหญ่ ไม่ใช่ นะมารยาทการไปมัสยิดก็คืออายะติยะอิลัยฮิบิสกีนะตินวะวิกอริน เราควรไปมัสยิดในสภาพที่สงบนิ่งสุขุมพี่น้อง นะ อย่าไปเสียงดัง เวลาเราเข้ามัสยิดก็มีมารยาทให้เราเข้ามัสยิดอีก วะยุกัดดิมริจละฮุลยุมนาอินดัดดุคูล วัลยุสราอินดัลคุรูจ และให้เราเวลาเข้ามัสยิดเนี่ยพี่น้องบางทีซุนนะห์ ง่ายๆแต่เราลืม นะเวลาเราเข้ามัสยิดให้เราก้าวเท้าขวาเนี่ยเข้ามัสยิดพร้อมกับอ่านดุอาว่า อัลลอฮุมมัฟตะฮอัลลอฮุมมักฟิรลีซุนูบี วัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติก ให้เราอ่านดุอาเวลาเข้า ก้าวเท้าขวาเข้าเวลาออกมัสยิดก็ให้เราก้าวเท้าซ้ายออกพร้อมกับอ่านดุอาแต่เวลาเราเข้ามัสยิดแล้วเนี่ยครับพี่น้อง มีซุนนะห์อีก เราจะเข้าเวลาไหนก็ตามแต่พี่น้อง นะครับ มัสยิดเนี่ยนะครับ เวลาเราจะเข้าเวลาไหนก็ตามแต่มีสุนัตให้เรา ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด ละหมาดเคารพมัสยิดเพื่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาดะคอละอะฮัดุกุมุลมัสยิดะ เมื่อคนหนึ่งคนใดจากพวกท่านเข้ามัสยิดเนี่ย ฟาลายัจลิส จงอย่านั่งนะนบีบอก ฮัตตายุซัลลียะรอกอะตัยนี่ จนกว่าเขาจะละหมาดสองรอกะอัตก่อนนบีบอกเลย นะ เมื่อเข้ามัสยิดแล้วเนี่ยฟาลายัจลิสจงอย่านั่งนบีบอกจงอย่านั่งถ้าหากว่าถ้าเรามองผิวเผินนะครับในหะดีษบทนี้คำว่าจงอย่าเนี่ยเหมือนกับว่าจำเป็นจะต้องอย่าเพิ่งนั่งเลย ห้ามนั่งเลย นะ จนกว่าเราจะละหมาด สองรอกะอัต พี่น้อง ถ้าหากว่าใครเคยไปมักกะฮ์ ไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์เนี่ยนะครับ มัสยิดนบีก็ดีหรือมัสยิดฮารอมมักกะฮ์ก็ดี ถ้าหากว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยแปลกพี่น้อง เพราะ มัสยิดนบีก็ดีมัสยิดฮารอมมักกะฮ์ก็ดีเวลาเราเข้ามัสยิดไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นผู้คนทำการละหมาดซุนนะห์ ทำการละหมาดสองรอกะอัต แต่ถ้าเราเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเราเป็นคนแปลกทันที ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ แต่เวลาเรากลับมาประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะครับ คนละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดคนก็จะมองแหละ นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นความดีเนี่ยเราไม่ต้องอายหรอก ไอ้สิ่งไม่ดีเรายังทำไม่อายใครเลย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องดีๆเนี่ยทำไม่ต้องอายพี่น้อง นะ และหนึ่งในมารยาท นะครับ ในการเข้ามัสยิดเนี่ยก็คือ หลังจากที่เราละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดแล้วนะครับพี่น้อง วะอัยยุฏอฮิรอฮูมินัลอักซาตวัรรอวาอิฮอัลกะรีฮะห์เราจะต้องทำให้มัสยิดปราศจากสิ่ง ที่สกปรกต่างๆหรือกลิ่นที่น่ารังเกียจนะเช่นคนที่รับประทานกระเทียมมา นบีบอกว่าอย่าเพิ่งมาละหมาดนะ ไปแปรงฟันให้เรียบร้อยก่อนเพราะเวลาละหมาดเนี่ยนะครับเราอาจจะมีกลิ่นกระเทียมมา ทำให้ คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะครับ เขาเกิด ไม่มีการกุชัวในละหมาดได้ และหนึ่งในมารยาทของการเข้ามัสยิดก็คือ วายัจตานิบูฮูมินันบาอิวัชชะรอ วะรัฟอัสซอต จะต้อง ไม่มีการซื้อขายกันในมัสยิดและในมัสยิดจะต้องไม่คุยกัน นะอัลลอฮ์เวลาเข้ามัสยิดกันเนี่ยให้แซดเลย นะครับ จะต้องไม่คุยกันในเรื่องดุนยาพี่น้อง เข้ามัสยิดตอนเนียดอิอติกาฟไปเลยพี่น้องนะได้ผลบุญเข้ามัสยิดอิอติกาฟนั่งซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะรัฟอัสซอตและจะต้อง ไม่ เสียงดังพี่น้อง นะ และมัสยิดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สถานที่ที่เรานั้นจะไป พักผ่อน ไม่ใช่สถานที่ที่เรานั้นจะเอาไปไว้สำหรับนอน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเจอซอฮาบะห์ท่านหนึ่งในมัสยิด ท่านนบีถามกับซอฮาบะห์ท่านนี้ว่า ทำไมท่านมาอยู่ในมัสยิดในเวลาที่ไม่ใช่เวลาละหมาดล่ะ เพราะมัสยิดเป็นสถานที่รำลึกถึงองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการเรียนก็ดีการสอนการ ละหมาดการซิกรุลลอฮ์ แต่ซอฮาบะห์ท่านนี้มา พักอยู่ในมัสยิดนบีก็ถามว่าทำไมท่าน ถึงมาพักอยู่ในมัสยิดแบบนี้ ในเวลาที่ไม่ใช่เวลาละหมาด ซอฮาบะห์ท่านนี้ก็ตอบกับท่านนบีว่า ฉันเนี่ยนะครับ ฉันมีความกังวล แล้วก็ฉันเนี่ย มีหนี้ ฉัน ไม่สบายใจในการที่ฉันเนี่ยจะไป อยู่ร่วมกับผู้คน ท่านนบีก็เลยสอนดุอาให้กับซอฮาบะห์ท่านนี้ซึ่งเราได้พูดมาในครั้งก่อนแล้ว นะเกี่ยวกับดุอาที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้ ตรงนี้กำลังบอกให้รู้ว่ามัสยิดเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ไว้สำหรับรำลึกถึงองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะและจะต้อง ไม่คุยกัน นะครับ ไม่คุยกัน ในมัสยิดไม่เสียงดังกันในมัสยิดเข้าไปมัสยิดในสภาพที่สุขุมในสภาพที่สงบนิ่งนะ เพราะมัสยิดเป็นบ้านหลังหนึ่ง ขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องให้เกียรติ นะครับจะต้องมีการสงบนิ่ง ต่อบ้านองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็อยากจะฝากกับบรรดาพี่น้องว่าเวลาเราไปมัสยิดเนี่ยเราไปด้วยการสุขุมและเข้ามัสยิดด้วยกับการมีมารยาทนะครับอย่าพูดคุยกันจนกระทั่งรบกวนคนที่ทำอามัลอิบาดะห์ก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ดาวุฒ ศิริเจริญ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์